ถ้าคุณยังนั่งทำงานแบบหลังงอคอแหงนเท้าลอยพื้นต้องรีบแก้แล้วนะคะ โดยทั่วไปแล้วคนที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร มักประสบปัญหานั่งไม่สบาย หลังงอ คอแข็งจากการเกร็งเป็นเวลานาน นั่นเป็นเพราะเก้าอี้ทั่วไปไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รองรับกับสรีระของเราได้อย่างถูกต้อง ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัวอย่างเดียวนะคะ เพราะถ้าสะสมนานเข้านานเข้าก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ใครหลายคนเป็นออฟฟิศซินโดรมได้นั่นเองค่ะ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับเก้าอี้รุ่นฮิตตัวช่วยแก้ออฟฟิศซินโดรม เก้าอี้เพื่อสุขภาพรุ่น Glory เก้าอี้เพื่อสุขภาพราคาประหยัดสำหรับคนที่สูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า จนถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า โดยเฉพาะ จุดเด่นที่ทำให้ Glory แตกต่างจากเก้าอี้ทำงานทั่วไปคือ ความคุ้มค่าในราคาที่เข้าถึงง่าย โดยพนักพิงศีรษะ ทู ดี ปรับความสูงและองศาได้ เพื่อให้เวลานั่งพิงแล้วจะไม่ดันศีรษะ คอไม่ยื่น และลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อ ที่วางแขน ทรี ดี ปรับได้ สาม ทิศทาง รองรับทุกองศาการวางแขน ส่วนสำคัญที่ขาดไปไม่ได้เลย คือ support หลังล่าง รองรับหลังส่วนล่างที่ปรับได้ทั้งความสูงและความลึก ช่วยแก้ไขปัญหาหลังแอ่นและอาการปวดหลัง นั่งถูกท่าลดโอกาสการเกิดออฟฟิศซินโดรมได้ และรุ่นนี้เขาก็ออกแบบมาสำหรับคนไซส์เล็กโดยเฉพาะ ด้วยระบบปรับความสูงที่พอดีกับส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ให้นั่งได้เท้าราบพื้น ไม่ลอย ขาไม่เกร็ง สัดส่วนของเก้าอี้ก็ออกแบบมาให้พอดีกับร่างกาย นั่งแล้วไม่อึดอัดขยับตัวได้สบาย และยังตอบโจทย์ทุกช่วงเวลาของวันด้วยระบบปรับเอนพิงได้มากสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด องศา วัสดุพนักพิงผ้าตะข่าย ระบายอากาศไม่กักเก็บความร้อน และเบาะโฟมแท้หุ้มผ้าสะท้อนน้ำนุ่มสบาย ทนทานต่อการใช้งาน โครงสร้างไนลอน ห้า ล้อ รับประกันเรื่องความแข็งแรง รับน้ำหนักได้มากสุด หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัม ซึ่งรุ่นนี้เขามีให้เลือก สอง สีคือสีเทาและสีดำ ดีไซน์สวยจะอยู่มุมไหนของห้องก็สบายตาเลยล่ะค่ะ เก้าอี้ทำงานที่ดีก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางลงทุนเพื่อสุขภาพ ดังนั้นควรเลือกตัวที่เหมาะสมกับเราจริงๆ เพราะนอกจากจะดีต่อสุขภาพแล้วยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานอีกด้วย ใครพร้อมบอกลาออฟฟิศซินโดรมลังเลไม่ได้แล้วนะคะ สุดท้ายแล้วนี่ก็เป็นเพียงตัวช่วยลดความเสี่ยงของปัญหาสุขภาพเท่านั้น สิ่งสำคัญก็ยังเป็นการปรับพฤติกรรมการนั่งของคุณ เพราะเราเชื่อว่าแค่ปรับสิ่งเล็กๆ สุขภาพของเราก็ดีขึ้นได้ ใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย